14 นาที 7 นาฬิกา 14 นาที แล้วก็นั่งสมาธิ สืบสานต่อยอด แต่ละมื้อแต่ละเว็นต่อยอดลมหายใจ ต่อยอดความดี ความดีมีทุกลมหายใจเข้าออก สืบไว้ สืบสานไว้ ต่อยอดไว้ ถ้าบ่ต่อยอดไว้ มันขาดหายไป มันก็มาต่อยาก มันบ่ได้ต่อง่าย เรื่องจั่งซี้ มันสิมาต่อยาก คันเฮาได้ต่อไปซุมื้อซุมื้อ คือน้ำไหลเป็นทางอยู่ซุมื้อ ก็ค่อยเซาะร่องออกไป ร่องกิเลสออกไป ร่องทางร่องน้ำออกไป เฮ็ดให้มันไหลเดินสะดวก อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึก การหัด ฝึกให้มันดี เที่ยวทางดี เฮ็ดให้มันดี เพิ่นจั่งว่าให้เที่ยวทาง เพิ่นเอิ้นว่าความเพียร การฝึกความเพียร การฝึก ฝึกจิตด้วยความเพียร ด้วยความอดทน ด้วยความเพียร สร้างจิตสร้างใจ เพราะว่าใจมีใจแล้ว ได้ใจแล้ว เฮ็ดอิหยังก็สำเร็จทุกอย่าง ผู้ใดอยู่ไสก็สำเร็จได้ด้วยใจนี่นะ บ่ได้ว่าสำเร็จได้ด้วยแนวอื่น การงานต่างๆ ก็ได้ คันใจมุ่งมั่นใจปรารถนาสิ่งใดมันก็ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เป็นไปได้เบิด ใจประสงค์ช้างกลางดงกับว่าธงก็บ่ได้ต่างกัน ขอให้มีใจมีศรัทธาขึ้นมาก่อน อันมีใจนี่ต้องเริ่มต้นจากมีศรัทธา มีความเชื่อมั่น มีความคิดรอบคอบ คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาแล้วว่าแบบนี้มันดีแล้ว เฮาก็เกิดความเชื่อมั่น เกิดความศรัทธา เกิดความเชื่อมั่น เกิดตั้งเป้าหมายไว้ว่าคนสิเป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นตั๊ว มีตั้งเป้าหมายเพื่อสิเดินไปให้มันถึง เฮ็ดจั่งใดสิเดินไปให้มันถึง ต้องมีความขยันอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความขยันหมั่นเพียรต่อนำเข้าไปอีกนั่นตั๊ว จั่งสิไปฮอดเป้าหมาย ไปฮอดจุดหมาย คันบ่ซั้นก็ใจมันวอกแวกแน่ก็หลุดออกไป บ่มีความขยันหมั่นเพียร มีความขี้เกียจขี้คร้านเข้ามาแทน คันมันได้ใจตั้งมั่นใจมุ่งมั่น แล้วมันก็แนมเห็นเป้าหมายชัดเจน แล้วมันก็มีแต่อยากไป ใจเฮ็ดจั่งใดคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดรอบด้าน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพุ่งตรงความสนใจไปหาทางเฮ็ดเข้าไปเท่านั้นตั๊ว หาทางหาจุดที่สิไปสู่ความสำเร็จ อันนี้เป็นเรื่องของการงานของ บ่ได้ว่าแต่งานเล็กงานน้อย งานใหญ่อิหยังก็ไปได้โดยใจนี่ล่ะ เฮ็ดไปแล้วมันเกิดอิหยังขึ้น เอามาคิดมาทบมาทวน การประพฤติปฏิบัติเฮาก็คือกัน ไปแล้วมันเฮ็ดไปนั่งไปได้ 4-5 นาที เจ็บแข้งเจ็บขาก็ถกขาออกก็เซาก็ลุก มันก็ส่ำนั่นล่ะ บัดถ้าเขาเจ้าไปนั่งเล่นไพ่ไฮโลอยู่เบิดคืนจนแจ้ง มันคือบ่เป็นหยัง มันคือบ่ตายซั่นเด้ เฮานั่งสมาธิ เฮาทำความดีเนี่ย มันคือสิตาย ก็มาคิดมาทบมาทวนอีก แสดงว่าเฮาขี้ร้าย เฮาอ่อนแอ มันก็ต้องปรับปรุงเจ้าของเข้าไปอีกนี่นะ การฝึกจิตฝึกใจ ฝึกให้มันเข้มแข็ง เฮ็ดอิหยังก็ให้มันเข้มแข็ง สร้างความเข้มแข็งในจิตในใจเจ้าของ บ่ต้องไปท่าผู้อื่นสร้างให้ มันบ่มีผู้ใดสร้างให้ไผดอก บ่มีพระเจ้าองค์ใดไปสร้างสวรรค์นิพพานให้เฮา มีแต่เฮานี่แหละสิสร้างเอาเอง พรอันใดก็บ่ได้ไปขอนำอันพระเจ้าองค์นั้นพระเจ้าองค์นี้ เพิ่นสิให้พรจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นว่าพรอันใดก็บ่ประเสริฐส่ำพรเจ้าของเฮ็ดความดี ถ้าทำความดีแล้วนั่นล่ะ พรประเสริฐมันอยู่นำเจ้าของเฮ็ดนี่ล่ะ ความดีใดที่มันสิประเสริฐก็ความดีที่บ่มีโทษ ก็มักเอามาแสดง เรื่องของหลวงปู่เพิ่นเอามาเคยมาเว้า หลวงปู่มั่นเพิ่นเคยมาเว้า มันก็ตรงกับเฮาบ่ล่ะ มันขัดแย้งกับเฮาบ่ บัดก็เบิ่งเอาตัวสิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าขึ้นมา มันถูกต้องบ่กับเจ้าของตอนนี้ มันเข้ากับเจ้าของตอนนี้ก็เบิ่งเจ้าของเข้าไป สะสมเจ้าของ เบิ่งเจ้าของไป พิจารณาคิดใคร่ครวญแนวใดดี แนวใดบ่ดี แนวใดควรสิขัด แนวใดควรสิตัด ขัดเกลาได้บ่ คันขัดเกลาบ่ได้ แนวนี้สิเก็บไว้บ่ แนวบ่ดีก็ตัดออก ตัดออก ก็ค่อยตัดออกไป ตัดออกไป เฮ็ดให้จิตใจมันใสสว่างขึ้นไป ตื่มขึ้นไป ฮุ่งขึ้นไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่แหละ สะสมความดีก็คือสะสมจิตใจนี่แหละ สะสมความสะอาดของใจนี่แหละ ทำความสะอาดจิตใจ นอกจากที่ทำความสะอาดกายแล้วก็ทำความสะอาดใจไปนำ นอกจากที่บำรุงร่างกาย ได้ข้าวปลาอาหาร น้ำดื่มน้ำหยังแล้วก็บำรุงจิตใจด้วยธรรมะ ด้วยศีล ด้วยธรรมเข้าไปเรื่อยๆ ด้วยหัวข้อธรรมะอันนั้นอันนี้ หรือว่าด้วยคติธรรมอันนั้นอันนี้ที่เจ้าของมาลดมาละกิเลสเจ้าของได้นั่นล่ะ แนวมันสิบำรุงจิตใจเจ้าของ เฮ็ดให้จิตใจสูงขึ้น เฮ็ดให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น นี่เป็นหลักของการคิด หลักของการพิจารณา เอามาเบิ่งเจ้าของนี่แหละ เอามาสอนเจ้าของ ไผถืกจริตนิสัยแนวใดก็เอามาสอนเจ้าของแนวนั้น แนวใดมันขัดกับศีลกับธรรม มันถืกใจกับ มันก็บ่แม่น แนวมันขัดแล้วมันก็บ่แม่น คันได้ฆ่าคนนี่คือสิถืกใจกูเนาะ มันมีความสุขเนาะ อันนั้นบ่แม่นแล้ว นั่นก็ผิดศีล ผิดหลักศีลหลักธรรมก็บ่แม่น บ่แม่นสิเอาใจเฮ็ดแบบนี้แล้วมีความสุขเด้ นี่ก็บ่แม่นคือกัน มันต้องเบิ่งว่าสุขบนพื้นฐานของธรรมบ่ ศีลธรรมเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นห้ามว่าจั่งซี้ เฮาต้องเบิ่งสุข สุขที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะกิเลสบ่ หรือมันเกิดขึ้นเพราะธรรม เพราะการปฏิบัติธรรม หรือการปฏิบัติตามกิเลส เพราะสร้างบุญ หรือเพราะการสร้างบาป มันเกิดจากการสร้างบาปบ่ หรือเกิดจากการสร้างบุญ ก็ต้องแยกแยะให้มันออก คิดพิจารณาให้มันออก เบิ่งให้มันออก ให้เป็นผู้ฉลาด อย่าเป็นผู้โง่เง่าเต่าตุ่น อย่าเป็นผู้ให้เขาจูงจมูกไปได้ พุทธศาสนาสอนให้คนฉลาด บ่ได้สอนให้คนโง่ คันเฮาโง่แล้วมันก็ผู้ใดเข้ามาก็มาตั๋วเฮาไปนั่นไปนี่ได้ ไปไหว้เจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่ เจ้าปู่นั่นเจ้าปู่นี่อยู่หั่น แล้วเขาก็หลอกไปเท่านั้นเท่านี้ มีข่าว มีข่าวหลอกตั๋วเอาเงิน หลอกตั๋วต้มกันเอาเงิน แม้ตั้งแต่นำวัดนำวามันก็เข้ามาตั๋วมาต้ม หาลางคนกับบ้าน โทรมาหาว่าเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้ ลูกแม่หมวยแม่เหมียอยู่ไสแม่ จำได้ไหม แม่เคยไปทำบุญที่วัดจั่งซั้นจั่งซี้ ทำบุญตอนใด บ่ฮู้จักผู้ใด ทำบุญอีหยัง เพิ่นก็ เอ้า ก็ตอนนั้นไง ตอนนั้นไงอยู่ แม่กำลังจะตายแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลจั่งซั้นจั่งซี้ อยากสิขอเงินไปซอยจั่งซั้นจั่งซี้ ก็บอก ตอบเขาเจ้าไปก็ฮู้แล้วว่ามันมาตั๋วมาต้มซุมเนี่ย แม่หมวยไสบ่เคยมาจักเทื่อ มีแต่คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาวัด มันสิเป็นแม่หมวยแม่เหมียไม่ได้ใส่ มันก็ตั๋วโทรมาดูแล้วจนจำเสียงมันได้ เดี๋ยวก็ว่าสิเอาของนั่นของนี่มาให้ ให้เอาเงินไปให้ ก็อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ เพิ่นว่า คันโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อยู่ห้องใด สิให้ ผอ. เพิ่นไปเบิ่งให้ สิให้ตำรวจไปซอยเหลือเข้าไป วางสายไปบ่ค้าน อันนี้ก็เป็นแนวเขามาตั๋วมาต้ม คันหาลางวัดหาลางหยังก็ถืกหลอกถืกต้มไป พระผู้ขี้ตักมักได้ ผู้ขี้โลภเนี่ยก็หลงระเริงไป อันนี้ก็โง่ให้เขาตั๋วไป เขาชักจูงไป เสียเงินให้เขา เขาขอค่าน้ำมัน เติมน้ำมันเนี่ยจัก 3,000 จัก 5,000 สิเอาของมาให้ จั่งซี้ก็ อันนี้ก็มี บ่แม่นว่ามีตั้งแต่โยม พระก็มีคือกัน คันบ่ได้ฝึก บ่ได้หัด บ่ได้สอดส่อง บ่ได้คิดพิจารณาเนี่ย มันก็โง่ได้ซุคน บ่ได้ว่าเพศใด เพศใด วรรณะใด เพศใด ชั้นใด ถืกต้มได้ซุคน ถืกตั๋ว ถืกต้มได้ซุคน อันนี้เฮาพึงระวังไว้ เฮาเป็นผู้ฉลาด เฮาก็ต้องฮู้เท่าทัน ฮู้เท่าทันกิเลสเจ้าของ ฮู้เท่าทันกิเลสผู้มันสิจรเข้ามาหาเฮา ฮู้เท่าทันกิเลสที่มันสิเกิดขึ้นจั่งซี้แหละ ซุมื้อนี่ก็มีแนวนั้นแนวนี้เข้ามา จั่งว่าซุมื้อได้เฮ็ดกิจกรรมอิหยังล่ะมื้อนี้ สสจ. บ่ หรือว่าผู้ใดเนี่ย โรงพยาบาลบ่ กิจกรรมชมรมพุทธ ชมรมหยัง โรงพยาบาลเพิ่นสิมาปลูกต้นไม้มาหยัง เพิ่นอยากเข้ามาเยี่ยมมาเบิ่งวัด มีโครงการวัดป่า sisaengtham เป็นจั่งใด มีอิหยังคือจั่งเป็นตามีมาแวะมาเบิ่งแท้ ก็เริ่มหลังโควิดก็พากันอยากเข้ามาเบิ่ง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าได้เฮ็ดโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปให้โรงพยาบาลน่ะ 10 กว่าโรงพยาบาลแล้ว เพิ่นก็อยากมาเบิ่ง เพราะว่าได้โพสต์ขึ้น ได้รณรงค์ขึ้นให้เฮ็ดไปทุกอำเภอทุกจังหวัด 77 จังหวัด เฮ็ด 77 แห่ง แต่ละอำเภอซอยกัน ทีละอำเภอใดก็ซอยกัน มีคนอยู่ 20,000 30,000 คน ออกกันผู้ละ 200-300 ก็สิได้ ออกกันผู้ละ 300 ก็สิได้โซลาร์เซลล์ไป 100 กิโลวัตต์ ลดค่าไฟไปเดือนละ 60,000 คันแม่นพื้นที่ใหญ่เนี่ย ออก อันมีคนอยู่ 20,000 คนก็ออกกันผู้ละ 150 บาท เบิดอำเภอก็สิได้เท่านั้นตั๊ว หรือว่าสิออกกันผู้ละ 100 แม้แต่มันได้ครบ 3 ล้านก็ติดตั้งให้ 2 ล้านกว่าบาทก็บ่ถึง 3 ล้านซ้ำ ก็ติดตั้งได้ ลดค่าไฟไปได้ 77 จังหวัดก็ใช้งบประมาณอยู่ 200 กว่าล้าน 207 ล้าน 208 ล้าน ใช้ลดงบประมาณไป 1,400 ล้าน ตลอดโครงการ มันก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ ก็ซ่อยเหลือประเทศชาติ ซ่อยเหลือโรงพยาบาล เขาเจ้าก็เลยอยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่ง อันผู้ต้นคิด ผู้แนวคิด คือคิดไปจั่งซี้ คือคิดการพัฒนา บ่แม่นว่าสิคิดเอามาใส่เจ้าของ คิดให้เขาเจ้านั่นละ หาลางเทื่อหมอเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ถนัดในทางโซลาร์เซลล์ คันมีผู้คิดผู้อ่านผู้นำเสนอแนวคิดขึ้นมาก่อน เอาไปเผยแพร่ไปให้คนมาบริจาค ส่วนมากคนก็จะบริจาคแต่เครื่องมือแพทย์ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือแพทย์คือกัน คันมันเฮ็ดแบบนี้ได้ก็คือสิดีไปหลายเติบ อยากบริจาคเครื่องมือแพทย์ก็มีแต่เสื่อมราคาลง เสื่อมลง 5 ปี 10 ปีก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่ 5 ปีเปลี่ยนใหม่ อันโซลาร์เซลล์นี่บริจาคไปแล้ว อยู่ได้อีก 30 ปี มีแต่เพิ่มมูลค่าขึ้น ค่าไฟเพิ่มขึ้นเท่าใดก็แฮ่งลดค่าใช้จ่ายลงเท่านั้น นี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติ คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาสนใจ เข้ามาติดต่อเข้ามา บ่ว่าตั้งแต่หนองบัวลำภู บ่นั่นบ่นี่ ให้คำปรึกษาก็ได้เบิด อันนี้ก็เริ่มเป็น เริ่มเป็นเข้ามาก็รวมน้ำใจคน ช่วงหลังโควิดนี่คือจั่งสิมีอิหยังเกิดขึ้นดีๆ บ้านเมืองเฮา ประเทศชาติประเทศนอกต่างประเทศก็อยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งกัน มาเบิ่งคนนี่ มาเบิ่งคนไทย มาเบิ่งวิถีชีวิตคนไทย มาเบิ่งวิถี New Normal วิถีชีวิตใหม่มันเป็นจั่งใด ควรสิเอาคนไทยเป็นแบบอย่างบ่นี่ล่ะ วิถีพุทธเฮานี่ล่ะ บอกง่ายๆก็ได้ นี่วิถีบ้านนอก วิถีชุมชนเฮานี่มันใช้ได้แล้ว พากันเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างให้หม่องหั้นหม่องนี้ไปนี่ บ่อึดแต่ผู้สิเข้ามาเบิ่ง บ่มาเบิ่งแต่โรงเรียน มาเบิ่งวัด มาเบิ่งวา มาเบิ่งพระเจ้าพระสงฆ์ มาเบิ่งซุอย่างซุแนวนี่ พากันเบิ่งไว้ พากันเบิ่งเจ้าของนำ เพราะกระลืดกระลาดอยู่ อยากอายเขาเจ้า สำรวมกาย สำรวมใจ ทำความสะอาดกาย ทำความสะอาดใจ ควบคู่ไปกับทำความสะอาดบ้านเมืองไปนำ ก็สิสวยงามขึ้นไปอีก แนวดีๆ เขาเจ้าก็สิส่งหลั่งไหลเข้ามา ต่อเติมเข้ามา เติมเต็มเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ก็เบิ่งเอานี่ล่ะ อนาคตเฮามันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเถิด เอาละพรบัดนี้ สัพพะโรควินิมุตโต สัพพะสันตาปวัจจิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา ติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง